สวัสดีพี่น้อง อ่ะ สิมาเว้าให้ฟังความฝัน คันว่าสิบ่เว้าให้ฟังกะห่ามันออกเนาะ เว้าให้ฟังเด้อ สิไปออกอีหยังบุนี่ บ่ทันจับเบิ่งเด้ มื้อวานเฮาก็จับเบิ่งว่าเลขเฮาสิเบิ้ลบ่ฮึ เลขไทยนี่ จั่งใด๋ข้อยฝัน มื้อวานนี่ไปสุ่มตัวเลขได้ เดี๋ยวนะ จะดูให้ดู บ่เว้าให้ฟัง ซื้ออันเก่านั่นซื้อไปเบิดแล้วเนาะ ไม่ได้ไปเบิ่ง จะจ่มว่าหลายโตเด้อ จะจ่มว่าหลายโตเด้อ เดี๋ยว จะจ่มว่าหลายโตเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิเว้าความบังเอิญให้ฟัง <coughs> ข้อยสิเว้าความบังเอิญให้ฟัง ความบังเอิญเนาะ ความบังเอิญของตัวเลข มันมีเกิน มันแบบแปลกๆ ไหม เมื่อวานนี่สุ่มตัวเลขได้ตัวนี้แม่นบ่ สุ่มตัวเลขเนาะ <coughs> เมื่อวานนี่ข้อยไปมื้อนี้เนาะ ที่ให้รัฐบาลไทยไป <coughs> วันนี้ข้อยสุ่มตัวเลข สุ่มตัวเลข ได้ตัวนี้เนาะ วันนี้ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ได้ 477099 แม่นบ่ 47099 มันซื้อลอตเตอรี่ได้เนาะ ก็เลยไปเอาซื้อลอตเตอรี่ในแอปเป๋าตังนี่แหละ ได้ 477099 แม่นบ่ บัดทีนี้มาฝันเด้บัดนี้พี่น้อง เนี่ย อันนี้ บัดนี้ อันนี้สุ่มตัวเลขได้ตัวนี้เนาะ สุ่มตัวเลขได้ ซื้อลอตเตอรี่ สุ่มตัวเลขได้สี่ตัวได้ตัวนี้ 47099 แม่นบ่ บัดนี้มานอนฝัน ฝันว่าไปจังหวัดสระบุรีนะเพิ่นว่า เขาว่าให้ไปจังหวัดสระบุรีนั่นที่หนึ่งพะนะ บ่แม่นรางวัลที่หนึ่งอยู่จังหวัดสระบุรีติ <laughs> วันนี้สระบุรีนั่นที่หนึ่งพะนะ วันนี้ข้อยก็เลยยามมื้อเช้าข้อยเลยไปเสิร์ชเบิ่งจังหวัดสระบุรีเนาะ ในเขตเทศบาลอิหยังน่ะ เลขที่ 7 นี่ 797 เลขที่ของสระบุรีเด้ นี่ฝันเด้ ยามมื้อเช้านี่มาเสิร์ชเบิ่ง อันนี้สุ่มตัวเลขได้ตัวนี้ บัดนี้มาฝันตัวนี้ เอาเนาะ บัดนี้มันสิเบิ้ลบ่บัดนี้ มันสิเบิ้ลบ่เลขนี่ฮะ มื้อนี้รัฐบาลไทยนี่สิมาตัวนี้บ่ สิมาตัวข่อยวงกลมนี่บ่ เอาเด้อ สาธุเทวดา มาก็บอกว่ามาเด้อ คือสิไปลาวบ่ หึ ไปให้ลาว 97 เด้เนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต เอาที่นี่ขึ้น จะขึ้นไม่ขึ้นเด้อ จะไพ่จะขึ้นไม่ขึ้นเด้อ ถ้าไพ่ขึ้นก็ขอให้หล่น โอ้ โอ้ บ่อยากให้เว้ามากนะ เอาเด้อ บ่อยากให้เว้ามากว่ะ เอาแล้วแต่ไผสิเอาเด้อ เอา เอา บ่อยากให้ข่อยเว้ามาก แล้วแต่ไผสิเอา อันนี้เด้อ นี่ข่อยถามว่าซ้ำบ่ซ้ำ อันนี้เด้อ นี่ข่อยฝันนี่เด้อ อันนี้ข่อยให้ไปเมื่อวานนั่นบ่ อันนี้ฝัน อันนี้สุ่มตัวเลขได้ ที่แรกข่อยสุ่มตัวเลขใช่ไหม สุ่มสี่ตัว ได้ 7099 บัดทีนี้ ที่แรกว่าข่อยสิขอสี่ตัว บัดนี้ข่อยสุ่มที่แรกได้ 7099 แม่นบ่ ข่อยก็เลยเอาทั้งเบิดทิ้งแล้วก็สุ่มใหม่ สุ่มใหม่ข่อยก็ได้ 7099 อีกบัดนี้ ข่อยสองเที่ยได้ตัวเลขตรงกันนะ เพิ่มเก้ามาตัวหนึ่ง บัดทีนี้ยามมื้อแลงก็มาฝันว่าไปจังหวัดสระบุรีพะนะ จังหวัดสระบุรี ไปจังหวัดสระบุรี ไปจังหวัดสระบุรีนั่นที่หนึ่งพะนะ ในบ่บอกข่อยนั่นที่หนึ่งนี่คือจะที่หนึ่งอิหยังบ่เนาะ บัดนี้ข่อยก็เลยไปเสิร์ชเบิ่งในจังหวัดสระบุรี มันก็ได้ตัวเลขตรงกันเด้พี่น้อง เอานะ อันนี้ให้ไปเมื่อวานเนาะ เด้อ เนี่ย วันนี้ไพ่บอกว่าไม่ให้พูดมาก ข่อยสิบ่พูดมาก ข่อยสิเว้าให้ฟังซื่อๆ ส่ำนี้เนาะ ถ้าเพิ่นอยากเติมเพิ่มเติมก็เพิ่มเติมไป อันนี้ให้ไปอันก่อนเนาะ อันนี้ก็คือเพิ่มเติมแล้วแต่ไผที่ แต่ว่าข่อยให้ลาวไป 97 เด้เนาะ มันสุ่มเลขสี่ตัวเลขตัวนี้ บัดทีนี้มาฝัน ฝันว่าไปสระบุรีนั่นที่หนึ่ง มันสิมีหนึ่งบ่ บ่ฮู้เนาะ แต่ว่ามาบอกว่าสระบุรีนั่นที่หนึ่งพะนะ จำได้ลุกขึ้นมาจดไว้ ยามมื้อเช้าก็เลยมาเปิดเลยเบิ่งว่าจังหวัดสระบุรีองค์การเทศบาลนะเลขที่เขาเท่าไหร่ เลขที่เท่านี้นะ เลขที่เขาเท่านี้เนาะ จังหวัดสระบุรีนั่นที่หนึ่ง เอา กะซ้ำนี่กะติดกับหัวกับหางกะลองไปเบิ่งเอาเด้อ แต่ว่าที่ข่อยฝัน อันนี้สุ่มตัวเลขดอกนี้ อันนี้สุ่มได้เท่านี้ สุ่มรอบแรกได้ 709 ใช่ไหม ทีนี้ได้ 709 ทีนี้ ว่า เอ๊ะ มันจะใช่ตัวนี้หรือเปล่า ก็เลยเอาลงใหม่ แล้วก็เพราะว่าขอสี่ตัวไง ขอสี่ตัวนี้จะซื้อไปซื้อสี่ตัวลอตเตอรี่เนาะ ก็เลยได้ 7099 แม่นบ่ อันนี้สุ่มสองรอบ ได้ตัวเลขตรงกันเลย ได้แปลกบ่ <laughs> สุ่มสองรอบได้ตัวเลขตัวเดียวกันน่ะ 7099 ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ 477099 ไว้ ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ 477099 ซื้อลอตเตอรี่ไว้ มันสิเบิ้ลบ่ เฮ้ย เลขมันสิเบิ้ลบ่ เอามื้อนี้ ขอถามคำเดียวนี่แหละก็จะไปแล้ว จะเบิ้ลไหม ไม่พูดมาก วันนี้ไม่พูดมาก ว่าไม่ให้พูดมาก อะ จะเบิ้ลไหมเด้อ จะเบิ้ลไหม วันนี้ตัวเลขจะเบิ้ลไหม ออกรัฐบาลไทยจะเบิ้ลหรือไม่เบิ้ล จะถามว่าเบิ้ลไม่เบิ้ลสงสัยเลขเบิ้ลเนี่ยเพราะท่านซื้อเลขเบิ้ลมาจากบาทเลยอ่ะ ซื้อลอตเตอรี่แหละอันเดียวอ่ะ จะเบิ้ลไหมคะเบิ้ลขอให้ เบิ้ลขอให้บอกว่าเบิ้ลโอ้เลขสิเบิ้ลตัวพี่น้องก็สิเบิ้ลหมองใด เลขสิซ้ำอยู่พี่น้อง อัน เลขจะซ้ำว่ะ ถามว่าเลขจะซ้ำไหมจะซ้ำข้างหน้าหรือซ้ำข้างหลังแต่เลขมีสามตัวบนนะมีซ้ำแน่ เลขมีซ้ำอยู่เดี๋ยวนี้ มีเลขซ้ำกัน นะเลขมีซ้ำมีออกเบิ้ลเบิ้ลซ้ำจะบุ้งจะซ้ำท้ายซ้ำถังแต่ว่ามีซ้ำอยู่ นะเอาเลขที่ซ้ำเกี่ยวกับเลขอะไรนะ เอา เลขซ้ำเกี่ยวกับอะไรนะเลขซ้ำนี่เกี่ยวกับเลขอะไร ถามแค่นี้แหละ ตัวใหม่ ต้องซื้อเลขเบิ้ลไปแล้ว เลขซ้ำนี่เกี่ยวกับเลขอะไร โอ้ไม่ให้เว่ามากว่ะ ไพ่ไม่ให้พูดมากอะซ้ำนี่เดี๋ยวเดียวแล้วแต่อันนี้ด้วยเอา พูดมากไม่ได้วันนี้เอาซ้ำนี่แหละ เอาเนี่ย ไม่ให้พูดมากแล้วแต่ดวงแท้ๆเลยเอาแล้วแต่พอดีเอาน้ำเด้อ จะซ้ำไม่ซ้ำก็ไม่รู้เลยนะแต่ว่ามันมีเลขซ้ำกัน ในเลขบนต้องมีเลขซ้ำกันอะซ้ำกันไม่รู้ซ้ำตรงไหนนะ อ่ะเอานี่นะ ไม่รู้ว่าซ้ำ779นี่หรือเปล่านะจะเป็น779หรือ97มันจะไม่ซ้ำท้ายอ่ะหรือว่าจะซ้ำแบบนี้ซ้ำแบบไหน9779เอาก็ไปลองดูก็แล้วกันอันนี้ตัวเพิ่มเติมมาถึงว่าเห็นตัวนี้ไปแล้วไปแล้วไปเพชรแล้วแต่ไปที่มักเด้อมักน้ำก็จังเอาบ่มักน้ำก็บ่ต้องเอาเอาพอฝันซ้ำนี่ฝันมือสุดท้าย ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ตัวนี้แบบ477เอา477 477อ่ะไปซื้อลอตเตอรี่ก็จับให้เบิ่งเด้สุเทีย477มันมีศูนย์เคยก็ search ลงไปว่ามี70 9มีหลายแต่ตัวเขาก็เลยไป search ทางเขาจะเอาเลขหน้าตัวใดเพราะว่าเอาเลขหน้าใส่ให้เอาเลขหน้าของรถตัวเองมานะเขาก็เลยเอา477ใส่เพราะว่าเลขรถข่อยในที่ search ขึ้นมาเลขรถข่อยมันมี477เนาะ6747นะ ข่อยก็เลยเอาเลขรถเจ้าของใส่ เอาพี่น้องแล้วแต่ไผที่มักน้ำเด้อ เบิ่งนี่ไพ่บอกว่าไม่ให้พูดมากไม่พูดมากแล้วเท่านี้แหละ แล้วไผที่มักน้ำก็แล้วแต่เนาะมันเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าเสี่ยงตัวเลขสองครั้งได้เหมือนกันบังเอิญหรือเนี่ยอะบังเอิญหรือเปล่าแต่จุดธูป150ในมือผมว่าท่านได้ลบอยู่ <laughs> อันจุดธูปไว้150น่ะ จุดธูปไว้หน้าบ้าน150 3มื้อ4มื้อเราเลขว่าท่านลบออกอยู่บ่ท่านได้แตกอยู่มันนี่แม่คนละงือคือกันแล้วว่าเอาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอาโชคดีมีตังค์ทุกคนให้มันหวานปังๆเด้อมื้อนี้เด้อหารวยนำกันบัดนี้